โรคนอนไม่หลับต้องทำยังไงครับนอนไม่หลับไม่ใช่โรคง่ายนะเหมือนคุณล้มตัวลงนอนแล้ว หัวมันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา คุณว่ามันจะหลับได้ไหม คุณคุณเรียกว่าสิ่งเหล่านี้มันคือโรคเหรอ ทั้งที่สิ่งเหล่านี้คุณทำมันขึ้นมาเองนอนไม่หลับมันคืออาการครับอาการเท่ากับสิ่งที่ร่างกายพยายามจะคุยกับเราครับอาการที่นอนไม่หลับอ่ะมันเป็นสิ่งที่ร่างกายเขาพยายามจะบอกเราว่ากูสงบไม่ได้เลยทำไมถึงสงบไม่ได้อ่ะก็มึงอะทำให้กูไม่สงบไงไม่สงบจากอะไรครับหนึ่งวันนี้ใช้สมองกันบ้าบอคนนับนับวันนะยิ่งมีคนที่เป็นแพนิคคนที่สมองหยุดคิดไม่ได้คนที่หลับยากเยอะขึ้นมากๆเพราะอะไรอ่ะเพราะด้วยเทคโนโลยีไงทุกวันนี้เรามีมือถือติดตัวเรามีคอนเทนต์อะไรที่มันแบบเสพง่ายๆฉับฉวยอย่างเงี้ยเราไม่มีเวลาหยุดพักเลยทำงานมันก็ใช้สมองหนักเยอะอยู่ละเสือกมาพักเบรกโดยการที่เสพสื่อสิ่งเร้าอะไรต่างๆและยิ่งพอมาการเข้ามาของพวกแพลตฟอร์มคลิปสั้นสักพักตื่นเต้นสักพักตลกโปกฮาสักพักหัวร้อนสักพักเศร้าสักพักหงุดหงิดสักพักได้ความรู้สักพักไร้สาระสมองมันปุ๊บปั๊บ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 เมื่อก่อนเนี่ยกว่าที่เราจะเสพสื่อสิ่งเร้าเลยใช่ไหมอ่ะอย่างดูทีวีอย่างเงี้ยต้องดูเรื่องเรื่องนึงกว่าจะจบไปเนี่ยก็ขึ้นไปอารมณ์ขึ้นลง ขึ้นลง หรือ อีกสื่อหนึ่งก็คือหนังสืออย่างเงี้ยมันก็อ่ะขึ้นลงทุกวันเนี่ยภาวะอารมณ์หรือคอนเทนต์เราเปลี่ยนไปทุกๆไม่ถึงสามวิปุ๊บปั๊บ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 ปั๊บ คุณคิดดูเนี่ยเหมือนถ้าเกิดเปรียบเทียบง่ายๆนะเหมือนคุณล้มตัวลงนอนแล้ว หัวมันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา คุณว่ามันจะหลับได้ไหม คุณคุณเรียกว่าสิ่งเหล่านี้มันคือโรคเหรอทั้งที่สิ่งเหล่านี้คุณทำมันขึ้นมาเองอะ คุณกล้าเรียกมันว่าโรคเหรอไม่พอเท่านั้นมนุษย์ทุกวันนี้ทำให้ร่างกายมันตื่นตัวตื่นกลัวไม่ปลอดภัยจากการที่เราใช้ชีวิตไม่เป็นเวลาเมื่อก่อนอาหารร้านอาหารตอนกลางคืนไม่มีเยอะขนาดนี้ เมื่อก่อนเราไม่มีกินอาหารขยะกันมากขนาดนี้เมื่อก่อนเราไม่มีการแปรรูปอาหารกันมากขนาดนี้เมื่อก่อนเราไม่มีการกินตามใจปากกันขนาดนี้เมื่อก่อนเราไม่มีโซเชียลมาคอยแนะนำร้านนั้นร้านนี้ต้องไปกินสิไม่ค่อยมีการต่อแถวกินกันยาวๆใช่ไหมไม่มีการตะลอนกินทัวร์กินใช่ไหมล่ะเมื่อก่อนเราไม่มีอะไรที่มันทำให้เราออกห่างจากธรรมชาติมากขนาดนี้เรายังต้องออกไปเดินเราต้องปั่นจักรยานเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้อ่ะแต่ละคนก็มีรถละที่บ้านทุกคนแม่งเปิดแอร์กันหมดไม่ค่อยมีใครมีพัดลมละด้วยความที่มีสิ่งเร้ามากขึ้นอ่ะกูไม่นอนเร็วแล้วกูนอนแม่งตีสองตีสามมีซีรงซีรีส์อีกอ้าวกูซัดยาวใหญ่เลยเราทำให้ร่างกายมันผิดสมดุลจนทำให้ให้เขาทำงานหนักเกินไปอ่ะการที่เขาทำงานหนักเกินไปมันไม่ใช่จะอ่อนล้านะครับเพราะส่วนใหญ่มันอยู่ที่ตรงนี้ที่มันทำงานหนักการที่เขาทำงานหนักมากมันก็เหมือนกับคุณขับรถมาหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วมาถึงคุณเหยียบกระทันหันนะคือคุณอยากจะให้มันหลับเลยคุณว่ามันหลับได้ปะล่ะไม่ได้มันก็ถลายไปบางทีพลิกคว่ำอีกอาการพลิกคว่ำคืออะไรครับนอนนอนอยู่กระตุกปึ๊กใจสั่นแล้วก็นอนไม่หลับ ใช่ปะเพราะเราไม่คลายมันก่อนเราไม่เบรกเวลาให้เขาเราไม่เอาสิ่งที่มันเป็นภาระออกจากร่างกายหรือสมองหรือจิตใจเราบ้างเราไม่เคยหยุดใช้เขาเลย นอกจากนี้ออกซิเจนก็ไม่ค่อยดีหายใจก็ไม่ค่อยดีการหายใจอีกอาหารก็ดูแลไม่ดีน้ำก็ดื่มไม่พอกำลังกายก็ไม่ค่อยออกและยังมีอื่นๆอีกมากมายคุณทำอย่างเงี้ยกับร่างกายพอเขารู้เขาเขาพยายามจะบอกคุณว่าเฮ้ยหยุดได้แล้วกูไม่ไหวแล้วเพราะมึงทำแบบนี้แหละกูเลยหยุดไม่ได้แต่คุณกลับเรียกสิ่งที่ร่างกายเขาพยายามจะบอกเตือนคุณและพยายามจะช่วยคุณว่าโรคเหรอ ฉะนั้นจากที่ผมอธิบายมาทั้งหมดนะครับการที่คุณถามว่านอนไม่หลับต้องทำยังไงเนี่ยคงไม่ต้องตอบแล้วนะเพราะมันอยู่ในนั้นแหละอยู่ที่สิ่งที่ผมบอกแล้วนี่คือสิ่งสำคัญที่คุณต้องทำก่อนคราวนี้ถ้าเกิดอยากได้ตัวเสริมถ้าอยากได้ตัวเสริมสลายเคียวทองกินได้ช่วยทำให้ร่างกายผ่อนคลายยูเซยูเซตัวนี้กินได้ช่วยทำให้หลับลึกหลับดีขึ้นโปรไบโอติกสำคัญมากเพราะการที่สมองมันปั่นป่วนไม่สงบมันเกิดจากที่ลำไส้ของกินไม่ยากใครๆก็ขายได้แล้วก็มีขายกันทั่วไปเอะอะก็ให้กินเจลลงเจลลี่ให้หลับใช่ไหมสุดท้ายนะสักพักหนึ่งมันก็ไม่หลับเพราะคุณยังทำเหตุมันอยู่คนขายของเยอะแต่คนที่จะมาอธิบายเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยมีนะครับฉะนั้นไปทบทวนดู